สวัสดีจ้า พ้อกันเช้าๆวันอาทิตย์จ้ะพี่น้อง เมื่อคืนพักอยู่นี่จ้ะพี่น้องจ้า นี่เป็นรถบ้านของยายโดนัทเนาะจ้ะเนาะ มาพักค้างคืนอยู่นี่ ก็มีหลายคนหลายคันที่จอดพักอยู่หม้องเดียวกัน จอดเรียงๆกันไป บรรยากาศข้างทะเลพี่น้อง เช้าอากาศดีดีพี่น้อง แดดมาแต่เช้าเลยมื้อนี้ แดดมาตั้งแต่หกโมงเช้าเลย แสงอาจสิบ่ทันบ่แจ้งปานใดเด้อจ้ะ เพราะว่าอาจสิย้อนแสงพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศทะเลให้ เอฟ ซี เบิ่ง นอร์เวย์ถ้าแดดออกอากาศดี วิวงามงามพี่น้อง น้ำทะเลก็นิ่งบ่ บ่มีลมมื้อนี้ เลยเฮ็ดให้อากาศดีพี่น้อง บรรยากาศรอบๆเนาะจ้ะ รอบๆที่พักพี่น้อง เอฟ ซี ย่างไปหาเบิ่งน้ำตก ได้ยินแต่เสียงพู้นอยู่สูงๆพู้นพี่น้อง ภาพมาพ้อน้ำตกพี่น้อง พู้นไหลลงมาจากเทิงๆพู้น งาม น้ำตกธรรมชาติพี่น้อง ข้างทางเลยเด้อจ้ะนี่ อีกฝั่งก็เป็นทะเลเนาะจ้ะ ฝั่งเป็นภูเขา ย้อนแสงอาจสิบ่แจ้งปานใดเด้อจ้ะ ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยเด้อพี่น้อง น้ำตกธรรมชาติบ่มีคน สร้างคนแต่งเด้อจ้ะเนี่ย ไหลลงมาจากบนยอดเขา เห็นหน้าเห็นตากัน ข้างถนนเด้อจ้ะเนี่ย ไหลลงมาจากทางพูนสูงสูงพูน ข้างนี่เป็นทะเลจ้ะพี่น้อง ทะเล มาเบิ่งแบบบ่ย้อนแสงก็สิวิวงามพี่น้อง พา เอฟ ซี ชมวิวทะเล ถ้ามักคลิปยายโดนัทก็อย่าลืมเด้อจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามยายโดนัท ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันโดยดีเสมอมาเนาะจ้ะเนาะ ถ้า เอฟ ซี กดกระดิ่งไว้รับรองว่าบ่พลาดว่ายายโดนัทไปเที่ยวไส เอฟ ซี ก็สิเห็นคือกันเนาะจ้ะพี่น้อง เข้ากับเราได้ไปเที่ยวนำกันแล้วพี่น้องจ้า สวยๆงามๆพา เอฟ ซี ไป จอดนอนข้างทางเนี่ยจ้ะพี่น้อง เป็นหม่องพัก ผู้ใดมาพักก็ได้ ผู้ใดมาจอดก็ได้ บ่ได้เสียเงินจ้ะพี่น้อง ที่พักฟรีข้างทางเนาะจ้ะ ที่จริงอะมีหลายคันเลยจ้ะจอดอยู่นี่เมื่อคืนนี้แต่เขาเจ้า ตื่นแต่เช้าแล้วเขาเจ้าก็ไปละแต่ ไปแต่ดึกเนาะจ้ะแต่หกเจ็ดโมงเช้า คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ จังใดก็อย่าลืมเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่สำคัญอย่าลืมเด้อจ้ะขอคนละไลค์ละแชร์ให้คุณยายโดนัทนำในเด้อจ้ะ เอฟ ซี เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายโดนัทสู้ต่อไปเนาะจ้ะเนาะ กำลังใจที่ดีที่สุดของยูทูบเบอร์ก็คือ การที่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้ นั่นแหละคือกำลังใจที่ดีที่สุด เฮ็ดให้เฮาได้มีกำลังสู้ต่อไปเนาะจ้ะ เฮ็ดคลิปใหม่ๆมาฝาก เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน จ้าสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนลำลำรวยๆสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มี ร่ำรวยเงินทอง สำหรับคลิปนี้สวัสดีเด้อจ้ะ